ドドレドドドドドド。
ว้าว ซากุระโซนิก โอ้โห ได้แมวเด้งดึง <laughs> เฮ้ย <laughs> น้องแมวเงือก Bishop Cat โอ้โห หลวงพ่อครับ เอาโอ้ยแมวเด้งดึงอ่ะซ้ำแรกไปเลย โอ้โห ได้ อี เอ็กซ์ พี เยอะมาก แมวแม่มด เฮ้ย อุ้ย super rare
เอ๊ะ
นิม Cat แมวนางฟ้า โอ้โห ถือขวานทองซะด้วย เอ้ย อันนี้แมวอะไรอ่ะ แมวซุปเปอร์กาวเหรอ โอ้ย แมวว่ายน้ำ มันมีแมวกี่ชนิดวะเนี่ยเกมเนี้ย แมวแอปเปิล super rare อ๋อใช้เลย เฮ้ย ใช้ทำไมวะ อ๋อตีบวก อาหารแมว เก้าสิบ ราคา เก้าสิบเก้า บาท คิดแบบโง่ๆ คนตกคณิต เฉลี่ยอันละเกือบประมาณบาทหนึ่ง และถ้าเกิดว่าอยากจะเปิดกาชา อาหารแมว หนึ่งพันห้าร้อย กระป๋อง ตืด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 แพง ได้แมวมาใหม่ก็ต้องจัดแมวใหม่อะเนาะ อ่ะ ใส่ไป Jurassic Cat หนึ่งตัว Bishop Cat หนึ่งตัว Witch Cat หนึ่งตัว Mer Cat หนึ่งตัว Pogo Cat หนึ่งตัว Jurassic Cat อาจโจมตีแบบ critical อืม น่าสนใจ Bishop Cat อาจจะ slow คู่ต่อสู้ที่ลอยอยู่ แม่มดแมวเหมียว อาจจะ slow ศัตรูที่เป็นสีแดง สีแดง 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 เอ๊ะ กูไม่มีแมวราคาถูกนี่หว่า ไม่ เดี๋ยว ไอ้เจ้าโง่ แกพลาดแล้ว แกลืมเอาแมวราคาถูกใส่มา หากเจ้าเชื่อในพระเจ้ากดสิ พระเจ้าจะสถิตอยู่ในใจเจ้าเอาเงินมามา หลังจากที่ไปดู rate ราคามา กูจะไม่มีทางกดแน่นอน แมวราคาถูกสุดคือ สองร้อยสี่สิบ ปืนใหญ่นีโออาร์มสตองไซโคนเจ็ตอาร์มสตองผมมาทันเหรอเนี่ย ยิงไป
อูกาอูกา
ดู skill กัน โอ้โห กระโดดสับอย่างเถื่อนทุกคน โอ้โห สับไป สองรอบขีดหนึ่งรอบ สองรอบ โอ้โห ไม่ได้โจมตีแบบหมู่เหรอเนี่ย โจมตีแบบระบุตัว คืออยากจะบอกว่าปล่อยแมวไปตัวเดียว โอ้โห สุดจัดฝูงหมาบอก ขนาดมาเป็นฝูงยังล้มประหลัดขิกเม็ด นี่มันทำให้ผมมีเวลา อัพกระเป๋าตุงจนเลเวลแปดเลยเหรอเนี่ย แค่เรียกมาตัวเดียวเท่านี้ คุ้ม บอกเลยว่าคุ้มแมวระดับ rare เดี๋ยวมาดูกันว่าแมวโปโกะเนี่ยจะทำอะไรได้ เออว่าแต่ตัวเดียวนี่คือจะถล่มสิงคโปร์เลยเหรอวะเนี่ย สิงคโปร์มันอ่อนแอขนาดนี้เลยเหรอ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มีดาวติด มีดาวติดแสดงว่าน่าจะเป็น ability การคีแน่นอน โอ้โห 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 ปล่อยแม่งเป็นฝูงเลยถ้าอย่างเงี้ย โอ้ฉันจะพิทักษ์ท้องทะเลนี้เองกองทัพนางแมวเงือกโบก ได้เมอร์ไลออนมาถ้าทุกคนมีเงินทุกคนเลือกที่จะลงทุนกับอะไรครับ ไม่ต้องบอกกูไม่อยากรู้ ถ้าเกิดว่าผมมีเงินถึงไม่อยากรู้กูก็จะบอก ผมเลือกที่จะลงทุนกับการศึกษาครับ ยิ่งลงทุนเราก็จะยิ่งได้ประสบการณ์เยอะขึ้นเมื่อเราเคลียร์ด่านได้เราก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี มากขึ้นด้วย หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสามร้อย แม็กกันเลยทีเดียว ใส่แมวสายแท้งราคาหนึ่งร้อยมาดังนั้นจะอัพกระเป๋าตุงก่อนแต่เอ๊ะด่านนี้มันสั้นจังเนาะเออโดนไปหนึ่งฝุ่นจะโจมตีแบบ area หมายความว่าโดนหมดเหรอใครที่อยู่ใกล้ นีโออาร์มสตรอง สายแท้งอีกหนึ่งตัว ชายหาดแบบนี้ ถ้าไม่ปล่อยน้องนางเงือกมันก็คงจะดูแปลกพิกล
เอ๊ะ
เป๋าตุง level max กระเป๋าตุงได้เต็มที่ สามพันหนึ่งร้อย กระดิบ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 บิชช็อปยังเคลื่อนที่เร็วกว่าเลย เอาไปพลังแห่งพระเจ้าทุบทุบทุบ ฮู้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 
เออข้าคือหมู ข้าอยากกินเนื้อแมว
ไม่ได้แล้วทุกคนจังหวะนี้ผมต้องปล่อยแม่มดบินไป แมวผมคิดไปแล้วอ่ะ ปล่อยอ้าวจบแล้วเหรออุ้ยเร็วจัง <laughs> เย้ ได้มา ห้าพันสามร้อย อี เอ็กซ์ พี Wallet Level Max Hip Hop Cat ใส่มา สี่ร้อยห้าสิบ Apple Cat ห้าร้อยห้าสิบ Swimmer Cat สี่ร้อยห้าสิบ เอาแท้งออกไปใส่นิมแคทเข้าไปแมวฮิปฮอปจะทำให้ศัตรูสีแดงช้าลง Apple Cat จะทำให้ศัตรูสีแดงหยุดน้ำตาแห่งความพ่ายแพ้ทำให้แมวเหมียวตัวนี้มีพลังมหาศาล
เอ๊ะ
นางฟ้าจะโจมตีในระยะไกลซากุระเด็กนักเรียนธรรมดาที่ชอบต่อสู้กับปีศาจการโจมตี critical slow จะเก่งกับศัตรูที่เป็นโลหะแล้วก็ตอนนี้ผมสนใจ skill นี้นะ Accounting นะถ้าเกิดว่าล้มศัตรูได้จะทำให้ผมได้รับเงิน เหลือ อี เอ็กซ์ พี หมื่นสี่ พร้อมลุยแล้วบอกเลยว่าไม่มีเงิน <laughs> อีนี่นะจ้านายจ๋าเดี๋ยวฉันเนี่ยจะปล่อยม้าปล่อยงูเพื่อป้องกันป้อมแกงกะหรี่ของพวกเรานะจ้านายจ๋า ตายกูตาย <laughs> ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยหกสิบ คือระยะเงินที่ปลอดภัยที่จะสามารถเรียกแมวหนึ่งตัวมาค้ำยันได้ดังนั้นควรจะมีแมวราคาถูกๆประมาณแถวๆสองร้อยห้าสิบ นีโออาร์มสตองไปสิวะเอาละนะฮิปฮอปโยโยโยยาจูโยโยว้าว <laughs> ที่มันบอกว่าหลายตัวนี่คืออย่างนี้นี่เองว้าวว้าวว้าวการเต้นแบบฮิปฮอปยาโยโยโยจูว้าวเก่งกับศัตรูสีแดงเราไม่ทำตามสัญญา ขอเวลาอีกชาติหนึ่ง ฮิปฮอปโหดมากตัวเดียวนี่คือแบบโอ้โห จะไปถึงบ้านเขาเลยเหรอเนี่ยเอาเงินตัน บุรัง ปืนใหญ่ผมกากมากลุงงี้น่าจะอัพปืนใหญ่ อ้าวสวยแล้วกู เอา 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 <laughs> แพ้แพ้อะจูฉันคือแมวนักว่ายน้ำฉันคือแมวแอปเปิล <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยโอ้ยเปิดแอปเปิลมาสะบัดตูดด้วยพลังแห่งความเครียดแค้นของฉันอื้อรับไปเดี๋ยวลองปล่อยนางฟ้าไปดู เฮ้ยนางฟ้าก็เป็นอันเนี้ย นางฟ้าโจมตีระยะไกลนะจะแบบโผล่มาปาขวาน เฮปโป เรียบร้อย <laughs> ว่าจบเร็วมากอ่ะ สำหรับ skill Base Defense นี้มันจะเพิ่มเลือดให้เว้ย ชอบไปตรงแบบป้อมศัตรูอะที่มันแบบเอาเอกลักษณ์ของแต่ละประเทศมาใส่อะ มาถึงผมก็โดนเปิดซิงไปก่อนเลยเหรอเนี่ย เฮ้ยใช่อยู่นะทุกคนเมื่อกี้เงินมันเด้งแบบพรวดขึ้นไปเลยอะจัดการหมาได้เมื่อกี้เงินเด้งเลย อ่าเลือดผมเยอะขึ้นเว้ยตอนนี้คือหนึ่งหมื่น ข้อดีของแมวนางฟ้าเนี่ยคือมันจะไม่โดนโจมตีหรือเปล่าตอนที่ดำน้ำอ่ะ เลือดผมหนึ่งหมื่นเลือดศัตรูแค่สี่พันนะ เออเรากูปล่อยโดนหรือเปล่าวะเนี่ยโดนบ้างไหม มันมันโดนใช่ไหม <laughs> มันไม่โดนใช่ไหมเนี่ยเออไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราช่วยเองเราคือแมวสะบัดตูดปั๊บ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  นีโออาร์มสตรองแมวนางฟ้าโจมตีแบบ area คือใครที่อยู่ในระยะขวาเนี่ยโดนหมด โอโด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 ฉันคือบอสสองตัว อ๋อศัตรูสีแดงกูเข้าใจแล้ว ไอเราก็นึกว่าหมายถึงธาตุศัตรูอะไรงี้ไม่ใช่นะคือสีแดงๆชัดเลยอะน้องตัวใหญ่กว่าโบราณสถานเอ้ายังไม่ได้โจมตีเลยโชคชะตาเอ๋ย จงอยู่ในมือถือผมสิระดับแล้วโอ้โหธรรมดามาก Fortune Teller Cat แมวที่รักในการทำนายโชคชะตาอาจจะทำให้ศัตรูที่ลอยอยู่กระเด็นดูไบประเทศของคนร่ำรวยฉันจะทำนายโชคชะตาของพวกแกไอ้เจ้าสุนัขบ้า โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหเขียนว่าโจมตีแบบซิงเกิลอยู่นะโอ้โหแต่ว่าไม่ค่อยถึกเลย เลเควียมแกไม่มีทางมาถึงฉันได้หรอกนานี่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  อ๋อโดนอยู่นะเฮ้ยหนึ่งทีหนึ่งขีดโอ้ ability อะไรนักหนาวะเนี่ย โอ้โหจากเลือด สี่พัน เหลือ สองพัน อีกดอกเดียวก็จบแล้วดินั่นไง ตีป้อมแรงมากนะ เลเควียมว้าเลเควียมแกไม่มีทางโจมตีโดนฉันหรอก เย้ up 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 ว้าวรูปร่างเปลี่ยนไปด้วย <laughs> อ่าฉันคือแมวที่มีวิวัฒนาการเป็นแมวกล้ามเนื้อ เฮ้ยเดี๋ยวรอบนี้ผมจะปล่อยแต่แมวกล้ามเนื้อไปดีกว่าแมวกล้ามเนื้อเอาไม่อยู่นะเนี่ย แต่ว่าก็ค้ำยันได้ระดับหนึ่งเอาแมวธรรมดามาสู้ไม่ได้จะต้องใช้แมว Grab Hard
ครับครับ
Grab Hard เขาโจมตีแบบเดี่ยวแต่ว่าเขาโจมตีเร็ว Neo Armstrong Requiem เฮ้ยมึงอย่าหมุนนาน <laughs> มึงจะหมุนนานทำไมวะเนี่ยโอ้โหกว่าจะหมุนเสร็จป้อมกูพังหมดก่อนนางฟ้านะบอกเลยว่าโอเคมากนะเพราะว่าอยู่วงหลังแล้วก็แบบคอยหลอยขวานไป อือหือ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 เรียบร้อยโอ้ my god เอาแล้วนางฟ้าโอ้โหเป็น carry ไม่ใช่เหรอนำหน้าเขาเลย หนึ่งทีหนึ่งขิดเลยอ่ะโอ้ยโอ้ยนางฟ้าขิดแล้ว โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ฮิปฮอปฮิปฮอปไปใช้ Requiem เร็วเออ Requiem ผลักมันไป โอ้ยเกือบตาย
ไอ้พวกแมวเหมียวธรรมดาตายซะหนึ่งทีหนึ่งขีด
เรียบร้อยซากุระมาแล้วแต่ว่ากอริลล่าตายก่อนโธ่เอ้ยเจอกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีครับผม